ถึงแล้วครับน้ำตกคลองลาน วันนี้มา น้ำตกคลองลานวันเสาร์ที่ 6 ครับ เพื่อมารับ บิ๊บพรุ่งนี้วิ่งนะครับ ที่ตกคลองลาน เดี๋ยวเราจะไปดูที่รับบิ๊บกัน มาด้วยกันทั้งหมด5 คนนะครับ วันนี้รับบิ๊บ10 กิโล 3 คน 5 กิโล 2 คน ไม่ได้เข้าไปในน้ำตก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอ่ยชื่อใหม่เนาะเพราะว่าพี่เรียนลำดับตาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่มีอีกไหมคะ
เจ้าหน้าที่นะครับ
จะได้เข้ารีสอร์ทเลย
ครบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้
5 โล
5:30 6 โมงคือ6 โมงเขาจะ
ปล่อย
ไม่ให้ขึ้นแล้วค่ะเขาจะปล่อยแล้ว
พี่เสื้อชมพู
ก่อน6 โมง
ก็คือ
เขาจะปล่อยจักรยานก่อนนะ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นปล่อยจักรยานก่อนแล้วก็วิ่งตามหลังแต่ว่าจุดปล่อยครับผมอยู่ด้านบนอุทยานทั้งหมด ผมขอแจ้งนิดนึงว่ามาถึงประมาณสักตี 5:30กำลังจะดีครับผมเพราะว่า ข้างบนเนี้ยจะจอดรถได้แค่ตรงนี้นะครับผม ชันครับ
แล้วที่เหลือจอดตรงไหนได้ครับ
แต่ว่าไม่ได้ชันมาก
ที่เหลือจอดตรงไหนได้บ้าง จอดได้แค่ตรงนี้
จอดข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นไป
ได้ครับ
เพราะว่ารถเขาไม่ให้ขึ้นไป
พอจอดหรือมันจะพอก็จอดหรือ
ไม่ต้องซื้อแล้วมีบัตร
มีบัตรนี้ก็ขึ้นได้เลย
วันนี้ต้องซื้อครับผม
แต่พรุ่งนี้ไม่ต้อง
พรุ่งนี้
ไม่ต้องซื้อค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเอารถมาจอดตรงนี้แล้วก็ปั่น
แล้วก็เดิน
ใช่
ใช่ปั่นจักรยาน
ขึ้นไปไกลไม่ประมาณ
1 กิโลค่ะ
อ๋อ1 กิโลโอเค แล้วก็ปล่อยลงมา
ครับผม
คิดว่าเริ่มตรงนี้
พักใกล้จากที่นี่ไหมครับ
เพราะตรงนี้จะเป็น
ถ้าอยู่ตรงสี่แยกเนี่ย
ถ้าพักไม่ไกลก็ปั่นจักรยานขึ้นมาเลยก็ได้ครับผมเพราะว่า
ตี 5ต้องถึงนี่จอดตรงนี้ทั้งหมด
บริเวณนี้กับบริเวณข้างล่าง รถนะ
น่าจะไม่พอจอด
กับข้างล่างตรงนี้ไม่ให้ขึ้นข้างบน
ตี 5ถึงนี่
ใช่
ตี 5:30ด้วย
ตี 5ถึงนี่
049
ก็ต้องมาตอนนี้
ปล่อยตัวกี่โมง 049
ปล่อยตัว6 โมงครึ่ง
5 โลกิโล
มันไม่มีที่จอดรถยังไงก็ต้องมาแย่งที่ตรง
ใช่เดี๋ยวมันจะแย่งที่จอดรถกัน
พร้อมกันหมดเลยครับผม
ปล่อยปั่นจักรยานนะคะ เราจะปล่อยตัวที่6 โมงครึ่งนะคะ10 กิโลเราจะปล่อยตัวที่6 โมง 40 6 โมงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะไล่กันไปอย่างละประมาณ10 นาทีเนาะ10 กิโลจะปล่อยที่6 โมง 40นะคะ แล้วก็5 กิโล6 โมง 45
อ๋อห่างกัน10 นาที
จ้ะ
ปล่อย
แต่ว่า
ปล่อยข้างบน
ข้างบนเราจะยุติในเรื่องของรถขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยช่วงเช้าเลยนะคะ แล้วก็6 โมงเนี่ยทุกอย่างคือต้องดันขึ้นให้อยู่ข้างบนให้หมด เนาะเพราะเราจะต้องมีกิจกรรมพิธีเปิดแล้วก็ปล่อยตัวลงมา
เขียนไปดิเขียนไปเถอะ
เขียนชื่อพี่ประสิทธิ์ชัยหน่อย
โอเคครับ คือปัญหาคือที่จอดรถจะไม่พอเฉย
ถูก
คือต้องมาเช้าเพื่อจะมาจอดรถไง
เยอะไง
อ๋อบีบ
เดินขึ้นบีบบีบบีบเดินขึ้นประมาณ800 เมตรประมาณนั้น warm ก่อน warm
warm เดิน warm
วันนี้เข้าไปต้องเสียตังค์เพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ให้บัตร
วันนี้เข้าต้องเสีย
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่